ระดับ แอล ดี แอล ที่สูงก็จะมีผลต่อการเกิดคราบไขมันไปเกาะตามส่วนต่างๆของหลอดเลือด แต่ตอนตัวโรคยังเป็นไม่มากเนี่ยอาจจะไม่แสดงอาการอะไรเลย เราไปรู้อีกทีก็ตอนหลอดเลือดเนี่ยมันตีบค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็ช่วงวันดีคืนร้ายก็สามารถเกิดเส้นเลือดหัวใจอุดตันได้ทันที ปกติไขมันในเลือดที่เราตรวจกันโดยทั่วไปจะมีหลายตัวนะครับ ตัวไขมัน แอล ดี แอล ซึ่งเราเรียกว่าไขมันไม่ดี เป็นไขมันที่มีความหนาแน่นต่ำ ส่วนไขมันที่ดีที่เราเรียกว่า เอช ดี แอล เนี่ยเป็นไขมันที่มีความหนาแน่นสูง ระดับ แอล ดี แอล ที่สูงก็จะมีผลต่อการเกิดคราบไขมันไปเกาะตามส่วนต่างๆของหลอดเลือด นอกจากจะขึ้นกับระดับของ แอล ดี แอล ที่สูงแล้วยังขึ้นกับอีกหลายปัจจัย เช่นสูบบุหรี่เยอะผู้ป่วยเบาหวานความดันพวกนี้เนี่ยทุกอย่างมันจะเสริมกันหมด เวลาอายุมากขึ้นก็มีผล เพศชายก็มีผล ครอบครัวที่มีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองตั้งแต่อายุไม่มาก ก็จะส่งผลทางพันธุกรรมมาเช่นเดียวกัน ทำให้มีผลทำให้เกิดการเกาะตัวของไขมันเนี่ยสะสมมากกว่าปกติ แต่ตอนตัวโรคยังเป็นไม่มากเนี่ย อาจจะไม่แสดงอาการอะไรเลย ไขมันเนี่ยก็ไปเกาะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตามผนังหลอดเลือด เราไปรู้อีกทีก็ตอนหลอดเลือดเนี่ยมันตีบค่อนข้างเยอะแล้ว ถ้าเป็นที่หัวใจก็จะมีอาการจุกๆแน่นๆหน้าอกเกิดขึ้นได้ ถ้าเป็นหลอดเลือดสมองบางครั้งก็จะมีอาการชาครึ่งซีก แต่ถ้าเส้นเลือดอุดตันปุ๊บก็จะเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลัน หรือว่าอัมพฤกษ์เกิดขึ้นได้ แต่ขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันเกิดเป็นเวลานาน ตั้งแต่อายุ สิบถึงยี่สิบ ปี ปริมาณไขมันที่สูงก็จะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ โดยที่เจ้าตัวเนี่ย จะไม่รู้เลย แล้วก็ช่วงวันดีคืนร้ายก็สามารถเกิดเส้นเลือดหัวใจอุดตันได้ทันที การที่จะรู้ว่าขบวนการต่างๆเนี่ยมีการต่อเนื่องสะสมผลเสียต่างๆเนี่ยจะต้องมีการเช็คสุขภาพ ขบวนการต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นโดยไม่มีอาการ ถ้าไม่เช็คเลือดเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีการเช็ค ถ้าเกิดช่วงอายุน้อย เช่นอายุ ยี่สิบ ปี อาจจะแนะนำให้เช็ค หนึ่ง ครั้ง หลังจากนั้นถ้าไม่มีอะไรก็อาจจะทุกๆ ห้า ปี ถ้าเกิดอายุมากกว่านั้น เช่นอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป อายุเกิน สี่สิบ ปีขึ้นไป จะให้เริ่มเช็คทุกปี เนื่องจากความเสี่ยงเนี่ยมันเริ่มมากขึ้น แอล ดี แอล ที่สูงเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ได้กับทุกคน เกณฑ์สมัยก่อนกับเกณฑ์ปัจจุบันนี้ก็ไม่เหมือนกัน ในสมัยก่อนเราบอกว่าคนปกติทั่วไป ถ้าไม่มีปัจจัยเสี่ยงเนี่ย แอล ดี แอล ไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ ก็เพียงพอ ผู้ป่วยที่มีปัจจัยเสี่ยง แอล ดี แอล ก็ควรจะคุมไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ แต่ผู้ป่วยที่มีโรคหลอดเลือดชัดเจนแล้ว ก็ควรจะคุมไม่เกิน หนึ่งร้อย ในเวลาต่อมาเนื่องจากมีข้อมูลมากขึ้นว่าการลด แอล ดี แอล เนี่ยมากจะส่งผลดี เกณฑ์การควบคุมมีความเข้มข้นขึ้นกว่าเดิม เพื่อส่งผลให้ผู้ป่วยเนี่ยโอกาสที่จะมีปัญหาต่อไปในอนาคตเนี่ยน้อยลงกว่าเดิม แม้กระทั่งคนที่มีความเสี่ยงสูงมาก เช่นคนที่คุมแล้วยังมีปัญหาอยู่เนี่ยเขาก็บอก แอล ดี แอล ควรจะกดไปเหลือไม่เกิน ห้าสิบห้า เพราะฉะนั้นเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเบื้องต้นก็การดูแลสุขภาพเบื้องต้นนะครับคือปรับเปลี่ยนลักษณะการใช้ชีวิตทานอาหารที่มีคุณภาพ แล้วก็ลดปริมาณไขมัน โดยเฉพาะไขมันที่อิ่มตัว น้ำมันพืชบางชนิด เช่นน้ำมันปาล์ม อาหารทะเล พวกนี้ก็จะมีไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยค่อนข้างมาก แล้วก็ออกกำลังคุมน้ำหนักตัวนะ อาจจะมีผลต่อระดับ แอล ดี แอล บ้าง ในคนที่จะต้องเอาระดับ แอล ดี แอล ลดลงอย่างมากเนี่ยจำเป็นต้องใช้ยา ปัจจัยหลายอย่างเนี่ยมันอาจจะปรับไม่ได้เช่นปัจจัยทางพันธุกรรมส่งผลทำให้การผลิต แอล ดี แอล เนี่ยมันยังเยอะอยู่ แล้วก็ปัจจัยทางพันธุกรรมที่เกี่ยวกับการทำลาย แอล ดี แอล ถ้ามีการทำลายไขมันน้อยปกติระดับไขมันก็มีแนวโน้มที่จะสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าพวกนี้ถึงแม้จะปฏิบัติตัวดีแล้วก็ตาม แอล ดี แอล ก็ยังสูง เพราะฉะนั้นต้องทานยากำกับ ถ้าเป็นประเด็นเรื่องไขมันในบางรายที่ควรจะได้รับยาตั้งแต่ต้นก็เป็นรายที่ตรวจพบว่าเป็นโรคแล้ว หรือว่าระดับไขมันสูงมาก ยากลุ่มแรกที่ออกผลดีต่อการลด แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลจะเป็นยากลุ่มสเตตินนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ยาแล้วยังไม่ได้เป้าหมาย หรือใช้ยาแล้วมีผลข้างเคียง เราก็ใช้ยาตัวที่สอง ก็คือยาที่ลดการดูดซึมไขมันจากลำไส้ แต่ว่าระดับของไขมันที่ลดลงเนี่ย อาจจะสู้ยากลุ่มแรกไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงใช้เป็นยาเสริมในกรณีที่ใช้ยาสองตัวแล้วยังควบคุมไม่ได้ เราก็แนะนำว่าใช้ยาตัวที่สาม ซึ่งเป็นยาฉีด ซึ่งพวกนั้นจะเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ควบคุมยาก หรือกลุ่มผู้ป่วยที่มีปัจจัยทางพันธุกรรมรุนแรง เรารู้ว่าเวลาเจอมีอาการเนี่ยมักจะเป็นระยะท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยของเราจะเน้นที่การป้องกันโรค เพราะรู้ก่อนป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะต้องพยายามตั้งใจดูแลสุขภาพเราอย่างดี ตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับทานอาหารที่มีคุณภาพ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง แล้วก็เช็คสุขภาพบ้าง ตามความเหมาะสม รักษาน้ำหนักตัว ออกกำลัง แล้วก็ลดความตึงเครียด อันนี้เป็นพฤติกรรมพื้นฐานที่จะช่วยให้เราเนี่ยความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเนี่ย น้อยลง ถ้าเกิดเราพยายามที่จะควบคุมป้องกันตั้งแต่ต้น มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีครับ